คุณผู้ชมตอนนี้มากันที่อีกหนึ่งละครนะคะเป็นเรื่องใหม่ของทางช่องวัน31เรื่องที่หลายคนก็รอคอยนั่นก็คือวิมานทรายเรื่องนี้เนี่ยได้พระเอกสุดหล่ออย่างเจษ เจษฎ์พิพัฒน์แต่ขอให้คุณลืมมุมอ่อนโยนของเขาไปก่อนนะมาประกบคู่กับเอสเธอร์สุปรีลีลาเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
โอ้โห ใช่ครับต้องบอกเลยครับว่าให้คุณลืมภาพของเจษเจษฎ์พิพัฒน์ที่คุณเคยดูมาทั้งหมด
ถึงอลิสลาชุนหกร อย่าแปลกใจที่ผมหายไป เพราะผมมาที่นี่
นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเจษ
แค่นี้มากพอไหม
จากอุ้มรักเกมลวง
ใจคอคุณนี่กะจะเหมาทั้งตระกูลเลยเหรือไง
นะครับหรือว่าเป็นนายวิตามินจากเล่ห์ลวงนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ครับเขาจะลืมความละมุนไปหมดแล้วกลายเป็นแบบนี้คุณตวาดตวาดเนี่ย
เกรี้ยวกราด
โอ้โห
ดุไปหมด
เดี๋ยวสิเนี่ยต้องมาให้คุกเข่าอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคือเรื่องนี้เนี่ยเขารับบทบาทเป็นพานิน
ฮะ
เป็นพระเอกที่แบบโอ้โหสายตาแววตาเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดแค้นมาเพื่อแบบมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างเนี่ยแหละคุณผู้ชมคืองานนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเจษทำการบ้านหนักมากค่ะเพื่อให้เล่นออกมาได้สมบทบาทที่สุดไปฟังความรู้สึกจากเจ้าตัวค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงของบุคลิกโดยสิ้นเชิงจากตอนแรก ๆ ไปสู่ตอนหลังๆ มันก็ต่างกันเยอะมาก พอเราถ่ายทั้งสองแบบแล้วเราก็เห็นถึงความแตกต่างจริงๆว่ามันเหมือนคนละคนกันเลยอะไรเงี้ยครับต้องทำความเข้าใจกับ background ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวความรู้สึกของพานินนะเยอะ เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลพอที่ทำให้เขาทำกับนางเอกขนาดนั้นได้ทำให้เขาพูดจาหรือว่าว่านางเอกอะไรขนาดนั้นได้กระทำนางเอกขนาดนั้นได้ มันต้องทำ background ทั้งหมดเลยว่าเขามีความผูกพันยังไงกับน้องชายเขา แล้วก็เรื่องแม่เรื่องอะไรที่เสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เก่งอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องก็แบบโอ้โหเก่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็สวยขึ้นเยอะมาก โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้ห่วงเลยว่าแบบไม่ได้กับน้องแล้วจะเป็นยังไง ด้วยความที่โอเคน้องเก่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้จักน้องมาอยู่แล้วแล้วมันก็ง่ายในการทำงาน
โอ้ยอยากดูแล้วคุณผู้ชมครับบอกได้คำเดียวครับว่าครั้งนี้มันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
ค่ะ
เมื่อเจษมาเล่นแบบเกรี้ยวกราดแบบพระเอกแบบร้ายๆผมว่ามันมีเสน่ห์
ไม่ คุณแต่เอาจริงๆนะ คือหลายคนตอนนั้นน่ะแบบอินกับการที่เขาละมุนใช่ไหมแต่รู้สึกว่าการที่เขามาเล่นแบบนี้มันก็กร้าวใจดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ เพราะว่าคนก็ชอบนะแบบคนร้ายๆมีเสน่ห์อย่างเงี้ย
ใช่ สุดท้ายอันลังแกเขาแล้วก็รักแหละมั้งน่ะ
ก็ดูแลเขาแหละปากไม่ต้องเอาใจแหละคุณ
ใช่
เนี่ยเหมือนกับเพลงอะไรครับต้องบอกเลยครับว่าเพลงเนี่ยพอปล่อยออกมานิดเดียวเนี่ย คนก็เดาไปต่างๆนานาครับเพจดังๆหลายๆเพจเอาไปโพสต์เนี่ยนะฮะมีหลายๆคอมเมนต์เข้ามาครับสงสัยว่าเพลงนี้ใครเป็นคนร้อง
ดี ใช่แล้วคนก็เดานะคุณผู้ชมคือเดากันกว่า 90% เดาว่าคือซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
นี่ไง
มีคนเดาเป็นพี่เบิร์ดเยอะมากเนี่ยเสียงเหมือนพี่เบิร์ดเลยหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดมานานแล้วค่ะฟังกี่ทีก็รู้อยู่ดีว่าเป็นเสียงพี่เบิร์ดอย่างนี้
ใช่ อันนี้ก็ต้องบอกว่าทิศทางส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทิศทางเนี้ยไปทางพี่เบิร์ดหมดเลย
แล้วมีคนอื่นไหม
แต่ก็มีคนอื่นครับเขาบอกว่าทำให้เราฉุกคิดนี่อาจจะเป็นเสียงของแบบเอ็มอรรถพลหรือเปล่านนทนนท์หรือเปล่า
เราก็เลยเปิดวนให้ฟังแค่รอบแค่เท่านี้เหรอ
ใช่ครับเพราะเราปล่อยมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับเราเปิดให้ได้แค่นี้บางคนก็บอกเฮ้ยเก่งทัชยะนี่ไม่น่าจะใช่หลุดไปไกลพอสมควร
อ๋อเหรอ อ๋อ อ่ะเอางี้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฟังแค่ท่อนนี้แหละไปเรื่อยๆแล้วลองมาเดากันดู
ยิ่งท่อนนี้ยิ่งชัดนะ
ชัดไหม
ชัดมากเลยโดยเฉพาะหางเสียงอะ
คือเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะเพราะว่าเราเองก็ชอบพี่เบิร์ดกันมากๆจริงๆ
เราไม่ได้ชี้นำแต่เราคิดว่าความน่าจะเป็นสูงมาก
ใช่อ่ะเราไปอยู่ข้าง90 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เนี่ยใครเขาคิด
เนี่ยเธอมันมีแบบความแบบเธอ
แล้วความละมุนนะมีความแบบว่า
อ่ะวนอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
โอเค
เอาเต็มๆเลยได้ไหมล่ะปะโถ
ไม่ได้ไง
อุ้ย
ให้เดากันก่อนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาเนี่ยปล่อยมาแค่เรียกว่า35วินะนี่นับมาแล้วประมาณ35วิหลายคนก็เดาเป็นพี่เบิร์ดกันไปเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปทายกันต่อได้ในเพจวันบันเทิงก็ได้ค่ะไปช่วยกันเดาในนั้นว่าคือใครแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเฉลยพร้อมกันว่าใครที่เป็นเจ้าของเสียงร้องเพลงนี้จากละครวิมานทรายรู้พรุ่งนี้พร้อมกันในวันบันเทิงแน่นอนค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับจะหน้าหงายทั้งแถบหรือเปล่าหรือว่าจะเอ้ยมันชัวร์อยู่แล้วเราแฟนคลับอะไรอย่างงี้เดี๋ยวได้ลองไปทายกันดูนะครับว่าเสียงนี้คือเสียงของใครนะครับ